สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับ ครับพี่น้องครับในเรื่องราวของการใช้ชีวิต หรือการมีชีวิตของบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับในดุนยานี้เนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ทบทวน ไตร่ตรองนะครับคงไม่ใช่ว่าเราใช้ชีวิตไปตามอำเภอใจ นะเราใช้ชีวิตในดุนยานี้ตาม สังคม นะสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละยุคแต่ละสมัย คนที่เป็นมุสลิมหรือผู้ศรัทธาที่มีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้ามีท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลนะครับเป็นแบบอย่างนี้นะครับ เราทุกคนนะมีหน้าที่หรือมีเป้าหมายเหมือนกัน นั่นก็คือทำอย่างไรให้เรานั้นได้ รอด นะครับจากการลงโทษ นะในวันกิยามะห์ ทำอย่างไรให้เรารอด จากการที่เราจะไม่ถูกลงโทษในอาลัมบารซักหรือในกูโบรนั่นเอง ตรงนี้แหละครับพี่น้องเป็นสิ่งที่เราพยายาม ใช้ช่วงเวลาใช้โอกาสของเราทั้งหลายนะครับได้มาทบทวนกันตรงนี้ นะดังนั้นอะไรล่ะครับที่จะทำให้เรารอดถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ นะก็มีสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเราและเราทุกคนก็ได้ผ่านได้มีโอกาสนะแต่อยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจหรือเราจะหยิบสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมา ใช้ในชีวิตประจำวันของเราหรือเปล่านะครับนั่นก็คือการศึกษาการเรียนรู้เรื่องของอัลกุรอาน กุรอานเป็นทางนำครับ กุรอานเป็นธรรมนูญเป็นระบอบระเบียบในการดำเนินชีวิตของมนุษยชาติ เน้นย้ำอย่างนี้ครับ ทำไมเพราะเนื่องจากกุรอานนะครับเป็นธรรมนูญหรือเป็นมุอญิซาตเป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮฺประทานให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาเป็น ไกด์ไลน์หรือมาเป็น สิ่งที่จะให้มวลมนุษยชาติทั้งหลายนั้นย้อนกลับมาศึกษามาดูนะครับว่ากุรอานบอกอะไรสอนอะไร นะแน่นอนแหละครับ สิ่งที่จะทำให้มนุษย์นั้น ก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงพัฒนา คงไม่ใช่การทำอะไรซ้ำๆเดิมๆแต่เป็นการวิธีคิด วิธีมอง นะดังนั้นกุรอานมีหมดอยู่ในนี้พี่น้องครับสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนั้นก็คือว่าทำอย่างไรให้เรานั้นได้รอดจากการล่อลวงหลอกลวงของดุนยา ที่มันจะเข้ามาในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยของแสงสีเสียงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อำนาจนะการเงินสถานการณ์ที่มันทำให้เรานั้นมีความสุข นะกับดุนยามีความเพลิดเพลินกับอำนาจมีความเพลิดเพลินกับสุขภาพทั้งหมดเหล่านี้แหละครับ มันจะเป็นตัวทำให้เราลืม วันที่เราจะต้องกลับไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันทำให้เราลืมว่าเรานั้น หน้าที่และสิ่งที่ควรจะทำคืออะไร มันทำให้เราลืมว่าเรามีกุรอานที่ต้องศึกษากุรอานที่บอกเราที่สอนเรามันทำให้เราลืมว่าเรามีแบบฉบับมีแบบอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้ศึกษาและปฏิบัติตาม ลืมหมดครับ แล้วเราก็ทำตามสิ่งที่ ดุนยาได้นำเสนอสังคมนำเสนอนะฮะ วัฒนธรรมองค์กรนำเสนอเราก็ปฏิบัติตามนั้นโดยที่คิดว่าไม่เป็นอะไรเรื่องเล็กๆน้อยๆ มาดูพี่น้องครับว่ากุรอานเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ ถ้าเราอ่านแบบไม่คิดพิจารณานะครับก็แน่นอนได้ผลบุญนะฮะแต่เราจะบอกว่ามันไม่รู้จะ กุรอานแนะนำการดำเนินชีวิตของเราตรงไหนนะครับนั่นหมายความว่าเราอยู่ในระดับแรก ระดับการศึกษาหรือการอ่านอย่างเดียว ดังนั้นวันนี้พี่น้องครับเราขึ้นมาในระดับที่2อ่านได้ผลบุญฟังได้ผลบุญครับแต่วันนี้เรามาทำความเข้าใจนะว่ากุรอานสอนและบอกอะไรกับเรานะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ในซูเราะห์อัลฮากะห์นะฮะขึ้นต้นซูเราะห์อัลฮากะห์เลยนะครับเรายังอยู่ในยุสที่29นะครับไล่เรียงมาเรื่อยๆนะครับใน ซูเราะห์เรียกว่าอัลฮากะห์ นะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอนะครับอัลฮากะตุมัลฮากะห์ วะมาอัดรากะมัลฮากะห์ อันนี้นะครับ ให้เราเข้าใจว่ามันเป็นสภาพมันเป็นคำบอกนะฮะหรือเรียกกันว่าวันกิยามะฮ์ วันสิ้นโลก วันที่ทุกคนจะต้องไปยืนต่อหน้าพระพักตร์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาบอกวันกิยามะฮ์และใครรู้เล่าว่าวันกิยามะฮ์คืออะไร ฮาก็คืออะไร นะครับนั่นหมายความว่า สิ่ง ที่มันจะเกิดขึ้นหมายถึงว่ากิยามะฮ์นะไม่ว่าจะเป็นคำพูดใดก็แล้วแต่ในกุรอานมีหลายคำที่บ่งบอกถึงวันกิยามะฮ์ ให้รู้ถึงสภาพของวันกิยามะห์นะครับ คุณลักษณะของวันกิยามะห์ นะก็ใช้ เขาเรียก ศัพท์ใช้คำพูดใช้ เป็นฮุรุฟมุกอตอะตแล้วแต่ได้หมดเลย จะมีนัยยะจะมีความหมายที่บ่งบอกถึงวันกิยามะห์นะครับนั้นนักวิชาการก็ให้ความหมายนะครับว่าความสัตย์จริงทุกอย่างความเป็นจริงจะถูกปรากฏขึ้นในวันนั้นอัลฮากะ มัลฮากะวะมาอัดรากะมัลฮากะ นะ แล้วมาดูพี่น้องครับพูดตรงนี้ขึ้นต้นในเรื่องของวันกิยามะห์และมีคำถามก่อนที่จะไปบอกถึงเรื่องราวอดีตที่มันเกิดขึ้นในความไม่เชื่อฟังการโอหังยโสการคิดว่าตัวเองแจ๋วพูดง่ายว่าหลงในดุนยาในรูปต่างๆที่ได้เรียนกับพี่น้องไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอำนาจ พรรคพวกการมีพวกเยอะการมี เงินทองการมีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยฮะมันทำให้เราหลงได้ มันทำให้เรานั้นลืมอัลลอฮ์ลืมสัจธรรมไปได้ นะครับดังนั้น ที่อัลลอฮ์ได้ถามว่าวะมาอัดรากะมัลฮากะ นะ มีใครรู้หรือเปล่าพวกท่านรู้ไหมว่าวันกิยามะฮ์คืออะไร เป็นคำถามที่ไม่ใช่ว่าต้องตอบแต่เป็นคำถามให้รู้ว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆ และรู้หรือยังว่ามันจะเป็นอะไรอย่างไรให้เราได้ตระหนักพี่น้องครับ ให้เราได้ตระหนักให้เราได้แค่ควรคิดว่าเมื่อถึงวันนั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้น มาดูครับอายะถัดไปเนี่ยนะฮะเพิ่งเป็นการ บอกกล่าวนะให้เรารู้ว่า วันนี้เนี่ยอุมมะฮ์มุฮัมมัดียะห์ประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะ เป็นประชาชาติสุดท้ายแน่นอนอยู่แล้วนะครับดังนั้นอะไรที่มันเกิดขึ้นในอดีตถ้าเราเรียนรู้เรารับทราบเราสามารถที่จะมาเรียกว่ามาเทียบมาดูว่า ความเก่งความแข็งแรงความร่ำรวยความมีอำนาจการมีพวกพ้องมันไม่ใช่เราเป็นประชาชาติแรกที่เจอที่มีแต่คนก่อนหน้านี้มีมากกว่า แข็งแรงกว่า นะฮะและอะไรมากกว่าสุดท้ายเขาเป็นอย่างไรและวันนี้เราซึ่งเป็นประชาชาติสุดท้ายเนี่ยนะเราควรจะได้ข้อคิดนะฮะแล้วก็ได้แบบอย่างที่ว่าทำอย่างนี้โอหังอย่างนี้ทรยศอย่างนี้นะครับท้าทายอย่างนี้สุดท้ายจุดจบจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอย่างนี้บอกว่ากัซซะบัสซะมูดุวะอาดุมบิลกอริอะห์ เห็นไหมฮะ คือบอกว่าประชาชาติที่พูดถึงความแข็งแรงก่อน พูดถึงความมีพวกพ้องมีพวกง่ายกลุ่มชนหรือเผ่าพันธุ์ที่มีความเข้มแข็งแข็งแรงที่ไม่มีใครต่อต้านได้ ไม่ พูดง่ายว่าไม่เคยแพ้แล้วกัน นะด้วยกับสรีระร่างกาย ด้วยกับความดุดันด้วยกับความแข็งแรงนะฮะ ดังนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำไมครับทำให้เขาลืม นะฮะทำให้เขาปฏิเสธไม่ยอมรับว่าจะมีวันสิ้นโลกก็คือพูดวันกิยามะห์เนี่ยเขาปฏิเสธไม่มี ดุนยานี้คือนี่แหละของเรา นะ ชีวิตนี้คือของเรา ต้องใช้ให้มันคุ้มค่าต้องใช้ให้มันแบบพูดง่ายว่าเบ็ดเสร็จอยู่ที่เราให้หมด กัซบัสซามูดวะอาดุบิลการิอะห์ ชนสองเผ่านี้นะครับที่มีความที่อัลลอฮ์ประทานให้ไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่แข็งแรงที่ ใหญ่โตนะครับมีความแข็งแรงกับคนอื่นนะมีการเรียกกันว่า เป็นหมู่เป็นก้อนเป็นเผ่าเป็นคนที่มีอยู่เป็นกลุ่มก้อนที่พูดง่ายว่าไม่มีใครที่จะมาต่อกรเขาได้นะครับ มาดูครับอัลลอฮ์ให้เห็นทีละกลุ่มเลย แยกทีละกลุ่มแยกทีละเผ่านะฮะทีละประชาชาติที่เมื่อเขาทั้งหลายนั้นได้ปฏิเสธได้มีการโอหังนะครับต่อนบีต่อรอซูลของพวกเขา มีคำบอกมีคำก่อนที่จะถูก ลงโทษเนี่ยนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งรอซูล ได้ส่งนบีมาก่อนหน้านี้เพื่อมาให้คนประชาชาติเหล่านี้เนี่ยนะครับให้ได้รู้ได้เข้าใจได้ประจักษ์นะไม่ว่าจะเป็นซามูดไม่ว่าจะเป็นอาด ก็ส่งบรรดารอซูลมาทำไมครับมาบอกกล่าว มาสอน แต่ด้วยกับความโอหังเนี่ยนะครับก็ท้าทายของท่านนบีท้าทายท่านรอซูลท้าทายบรรดารอซูลของเขา นะครับ แถมยังเยาะเย้ยถากถางกระแนะกระแหน พูดให้เสียใจทำให้ดิสเครดิตโอ้ทุกอย่างหมด สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับฟะอัมมาซามูนุฟะอุฮลิกูบิตตอกียะห์เป็นไงครับ ส่วนซามูดนั่นน่ะชนชาติซามูดน่ะถูกทำลายล้างเพราะการ อะไร การโอหังของเขา นะ การปฏิเสธของเขา นะครับ การเขาเรียก ฝ่าฝืน กฎข้อบังคับฝ่าฝืนคำสัญญา นะ ถ้าพี่น้องยังจำได้นะครับว่ากลุ่มซามูดเนี่ยนะครับ ได้ท้านบีซอเลห์ด้วยว่าให้ยืนยันในการเป็นรอซูล นะ ให้เอาอูฐออกจากก้อนหิน ได้ไหมซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้ นะเขาก็รู้ไปไม่ได้แต่ด้วยกับสิ่งที่ต้องการให้เขาเห็นว่า รอซูลของอัลลอฮ์ ที่มาบอกไม่ได้โกหก และไม่ได้แต่งตั้งตัวเองเป็นรอซูล แต่ได้แต่งตั้ง จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า นบีศ็อลเลาะห์ขอดุอาเพื่อให้อูฐนั้นออกมาจากตามที่เขา และสุดท้ายก็เป็นได้เป็นอูฐตัวเมียท้อง เห็นไหมฮะ และแล้วก็ยังบอกว่าอย่าไปแตะต้องนะอย่าไปทำร้าย อูฐตัวนี้นะเพราะมันเป็นสัญญาณ พี่น้องอย่าลืมนะครับว่าตรงนี้เนี่ยบอกอะไรกับเรา ให้เห็นว่าอะไรที่เราขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าพระองค์ประทานให้อย่าลืมนะครับอย่ามัวดีใจกับสิ่งที่เราได้รับ พึงสำนึกว่าสิ่งที่เราขอเมื่อเราได้ ต้องใช้ต้องบริหารจัดการต้องระมัดระวัง เพราะถ้าเราผิด ในสิ่งที่เราได้บอกกับอัลลอฮ์ไว้ในสิ่งที่เราตั้งใจไว้และเราลืมสิ่งต่างๆนี้หรือพูดง่ายว่าไม่ใส่ใจและแล้ว เบื้องหลังจาก เขาเรียกความการประทาน สิ่งที่เราปรารถนาต้องการให้แล้วเนี่ย มันจะเป็นบทลงโทษมันจะเป็นบททดสอบที่หนัก หนักกว่าเดิมอีก นะอยากจะเปรียบเทียบอย่างนี้พี่น้องครับ ตอนเรา มีครอบครัวใหม่ๆแต่งงานใหม่ๆเราอยากได้ลูกใช่ไหมฮะ ขอดุอาอยากได้ลูก ว่าถ้ามีลูกเราจะได้สอนลูกเรียนศาสนาจะให้ลูกเรียนศาสนาจะให้ลูกอยู่ในหลักการศาสนาวันหนึ่งได้ลูกมาดีใจนะ และถ้าเราลืมคำพูดแรกของเรา ความตั้งใจของเรา ที่จะให้ลูกเป็นลูกที่ซอและให้ลูกนั้นอยู่ในหลักเกณฑ์ของศาสนาได้ดำรงไว้ซึ่งการเรียนและการสอนศาสนา และเราไม่ได้ทำ โดยกับสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในสังคม พี่น้องเราต้องระมัดระวังนะฮะ พอหลังจากนั้นถ้าเรา เขาเรียกพูดแล้วไม่ทำ เราอาจจะลืมครับแต่อัลลอฮ์ไม่ลืมนะ ไม่ลืมนะครับดังนั้นตัวอย่างเนี้ยคือตัวอย่างของพระนาง ครอบครัวอาลอิมรอน ที่อุทิศที่ตั้งใจ อยากจะมีลูกเพื่ออุทิศเพื่อศาสนาสุดท้ายไม่ว่าจะขอผู้ชายครับแต่อัลลอฮ์ให้ผู้หญิง แต่จะเป็นหญิงหรือชายก็เป็นลูกนะเมื่อเนียดแล้วตั้งใจแล้ว ทำตามที่ตั้งใจ ทำตามที่ตั้งใจ นะดังนั้นเช่นเดียวกันนะฮะในบรรดาประชาชาติก่อนๆหน้านี้ก็เหมือนกันนะนบีอีซาก็มีการขอนะนบีซอเลห์ก็มีการขอและนบีซอเลห์ก็กำชับว่าอย่าไปยุ่งนะอย่าไปทำร้ายมันนะ และท่านก็จะเจอกับ อาซาบบทลงโทษ พวกเขาเชื่อฟังไหมฮะไม่เชื่อฟัง คิดว่านี่คือคำขู่ คิดว่านี่คือคำแบบ อะไรจะมาสยบแค่เพียงแค่คำพูดคำสองคำอ่ะจะสยบคนร่างใหญ่ขนาดฉันความแข็งแรงของพวกเราได้กันนั้นหรือ สุดท้ายพวกเขาก็ เชือด อูฐของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ แน่นอนครับนะอาซาบมานะดังนั้นพวกเขาชาวสมูทก็ถูกอาซาบเพราะการฝ่าฝืนทรยศนะฮะ ไม่เชื่อฟัง นะคำสั่งคำเตือน ของรอซูลของนบีของเขา ดังนั้นนี่คือตัวอย่างพี่น้องครับให้เราได้เห็นให้เราได้ประจักษ์ ว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ พี่น้องอย่ามองว่าเอ้ยเขาได้มุอญิซาตเรายังไม่ได้เราเลยไม่เป็นไรมั้งไม่ใช่พี่น้องครับ ในยุคก่อนเนี่ยเวลาใครทำผิดเนี่ยอาซาบลงเลยนะ ทุกยุคทุกสมัยโดนหมดเลย มาถึงของ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีขอเอาไว้พี่น้องครับด้วยความรักความห่วงใยประชาชาติหมายถึงพวกเราทุกคนนบีขอดุอาว่าอย่าเพิ่งลงโทษอุมมะห์ของฉัน ให้ประวิงเวลาไว้หน่อยเผื่อหวังให้ว่าพวกเขาจะได้สำนึกข้อนี้พี่น้องครับเราต้องตระหนักเลยครับมิฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยนะ เชื่อเหลือเกินนะครับว่าด้วยความดื้อดึงด้วยความอ่อนไหวด้วยความอ่อนแอนะครับ ด้วยความเขาเรียก อาจจะขาดการไตร่ตรอง นะ เราคงโดนเร็วกว่าคนประชาชาติอื่น เพราะอะไร เพราะวันนี้พูดนี้พรุ่งนี้พูดอีกอย่างละ นะ วันนี้บอกอย่างนี้พรุ่งนี้บอกอีกอย่างละคือกลับได้ตลอดเลย นะฮะ ดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่เราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราได้เกิดมาในประชาชาติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ชาวสมุทรถูก พินาศถูกทำร้ายถูกเขาเรียกลงโทษ ถูกอาซาบเพราะการ ฝ่าฝืน การไม่เชื่อฟัง นะคำตักเตือน คำบอกกล่าว นะเขามองเป็นคำ ขู่ คำพูดแบบลอยลมไม่มีอะไรไม่มีใครทำอะไรเขาได้ประมาณนี้นะฮะ มาดูอีกกลุ่ม ชนชาติหนึ่งครับ นะวะอัมมาอาดุนฟะอุฮลิกูบิรีฮินซัรซารินอาติยะโอ ส่วนชาวอาร์ตแหละครับ ชาวอาร์ตก็ถูกทำลายล้างเหมือนกัน ด้วยกับอะไรครับ ด้วยกับสายลม นะ ลมนี่อันตรายนะพี่น้องนะเวลาลมมาเป็นไงเราก็เห็นนะ แต่ที่เห็นเนี่ยไม่ว่าจะช่วงสึนามิไม่ว่าอะไรที่มันมีพายุมาเราว่าน่ากลัวนะ ลมที่มันอะไรที่หมุนๆเนี่ยเขาเรียกพายุอะไร งวงช้างเห็นแล้วดูน่ากลัวนะ แต่ <coughs> ลมที่ให้กับชาวสมุทรเป็นลมที่พัดมามีความเยือกเย็น มีความหนาว และก็ไม่ใช่มาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงครับ พัดมาให้กับประชาชาติ หรือกลุ่มชนอาร์ตเนี่ยนะ ยาวต่อเนื่อง ยาวต่อเนื่องครับ เป็นความเยือกเย็นที่เขาเรียกว่าเกินที่มนุษย์คนหนึ่งจะรับได้ วันนี้เราบอกว่าโอ้โหลบ30ลบ เขาเรียกแล้ว52ก็ยังมีคนอาศัยอยู่ นะบางคนคิดอย่างนั้นนะก็สมัยนี้น่าจะได้ไม่ใช่พี่น้องมันไม่ใช่เป็นความเย็นของ อะไรบรรยากาศโลก ไม่ใช่ มันเป็นความเย็นของ อะไรอาซาบ บทลงโทษ ที่แน่นอนอยู่แล้วบทลงโทษมันไม่ใช่หมายความว่ามาแล้วก็มนุษย์แบบว่าอดทนได้มันไม่ใช่หรอก นะ ใครจะมีความสามารถความอดทนที่จะทนบทลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะไม่ใช่ เราต้องเข้าใจก่อนนี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในอดีต นะ และแน่นอนแหละครับมันไม่ใช่แค่พัดมาความเยือกเย็นมันเป็นความแรงของลมเป็นความหนาวที่ เขาเรียกเกินขีดจำกัดที่มนุษย์ คนหนึ่งจะรับได้ และระยะเวลาที่ ลมอันนี้พายุอันนี้พายุแห่งความหนาวเย็นอันนี้พัดมามันไม่ใช่แค่วันเดียว นะ มันไม่ใช่แค่วันเดียวมันเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน นะพูดง่ายๆว่า แข็งทั้งหมู่บ้าน นะ และไม่ใช่แข็งทีเดียวนะ ค่อยๆนะมันบ่งบอกถึงการทรมานมันบอกถึงความเจ็บปวด เนื่องจากการโอหังเนื่องจากการยะโสเนื่องจากการคิดว่าตัวเองเป็นประชาชาติที่มีร่างกายที่ใหญ่มีร่างกายความสูงที่ตระหง่านะครับไม่มีใครสู้ได้ไม่มีใครที่จะมาต่อกรได้ นี่เป็นความคิดนี่เป็นความเขาเรียกเห็นดุนยาหรือเห็นอะไรเนี่ยมัดอะไรที่พระองค์ประทานให้แล้วเข้าใจว่าเป็นของเขาเขาคอนโทรลได้เขาทำได้ พี่น้องสองตัวอย่างนี้ ยังไม่พอนะฮะมีอีกนะครับสองตัวอย่างนี้ที่เรารู้เราเข้าใจและเป็นประชาชาติที่ ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ นะฮะวันนี้เราก็เห็นร่องรอยของสิ่งต่างๆเหล่านี้ อย่าลืมนะครับคนเหล่านี้ประชาชาติเหล่านี้กลุ่มชนเหล่านี้ถูกทำลายล้างเพราะการโอหังการยะโสการตะกับบรนะครับการคิดว่าสิ่งที่เขาได้รับหรือเนี่ยหมัดนั้นเป็นสิ่งที่ เขาจะทำอะไรอย่างไรก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับว่า สิ่งที่อัลลอฮฺจะบอกต่อนั้นคืออะไรและมันมีข้อคิดอะไรกับเราทั้งหลายนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม